กลับมาทำคลิปให้ตามสัญญาแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากรู้เงินเดือนของบาริสต้าที่สวีเดนว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ ที่สวีเดนจะไม่มีฐานเงินเดือนขั้นต่ำนะคะ แต่ว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า kollektivavtal นะคะ ก็จะเป็นข้อตกลงสัญญาร่วมกันระหว่างอุตสาหกรรมของเรานะ ซึ่งงานบาริสต้านะคะก็จัดอยู่ในงานของ Restaurant and Hotel Kollektivavtal และนี่ก็คือค่าชั่วโมงของบาริสต้าตามข้อตกลงสัญญาของ kollektivavtal ใน Hotel and Restaurant นะคะ 1 ชั่วโมงเนี่ยถ้าประสบการณ์น้อยกว่า 6 ปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ 144 โครเนอร์ต่อชั่วโมงนะสำหรับคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับด้าน hotel และก็ restaurant 6 ปีขึ้นไปนะคะ ปีนี้เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 155 โครเนอร์ต่อชั่วโมงค่ะ แล้วร้านของเราเองก็ยังมีระบบให้ทิปด้วยนะ วันหนึ่งเนี่ยได้100ก็ดีใจแล้ว เพราะว่าปกติวัฒนธรรมคนสวีเดนไม่ค่อยให้ทิปเท่าไหร่ เงินเดือนสูงขนาดนี้ แต่ว่าภาษีต้องเสียแค่ไหนใช่ไหมของเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่เขตไหนของเราเนี่ยอยู่ในสต็อกโฮล์มนะคะ ก็จะเสียอยู่ที่ประมาณ 30% ค่ะ ซึ่งเงินภาษีที่เราเสียไป 30% เนี่ยมันไปรวมอยู่กับเงินเกษียณด้วย